สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ก็มีแบงค์ยี่สิบบาทของรัชกาลที่สิบ มาให้ เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญได้ติดตามรับชมกัน แบงค์ยี่สิบแบงค์นี้เป็นแบงค์ตัวเลขแปลก นะครับ แปลกแบบไหนอย่างไร แต่ก่อนที่จะไปติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล เช่นเคย ก็มาพบกับข้อมูลเลข แปลกของแบงค์ยี่สิบแบงค์นี้ นะครับ ก็คือ ตามที่ เอฟ ซี ได้รู้จักมักคุ้น ก็คือเลขจะมีทั้งหมด หลักหน่วยถึงหลักล้าน แต่ละหลักตัวเลขก็จะแตกต่างกันไปไม่ซ้ำกัน แต่แบงค์ยี่สิบแบงค์นี้ ตัวเลข ซ้ำกัน ก็เลย เลขเจ็ดตัวก็จะมีอยู่แค่ สามตัว นะครับนอกนั้นมันจะเหมือนเหมือนกันหมด ก็มาดูจากเลข เลขไทยก่อน เลขไทยก็ นับ ตั้งแต่ด้านหน้า จะด้านหน้าจะเป็นเลขเจ็ด ตรงกลางก็จะเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดห้าตัว แล้วก็ท้ายสุดก็จะเป็นเลขหก นี่คือเลขสวย เลขแปลก เลขลักษณะแบบนี้มีราคา ซื้อขายกัน นักสะสมบางกลุ่มที่เขาชอบ นะครับเขาก็ ให้ราคาหลักร้อย แบงค์ยี่สิบนี่ก็จะขายได้ ร้อย ยี่สิบบาท นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็เลยต้อง นำมาให้ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมได้ ข้อมูลกัน นะครับนี่ก็คือ แบงค์เลขแปลก นะครับ ยี่สิบบาท เลขศูนย์ห้าตัว เลขหก หนึ่งตัวเลขเจ็ดหนึ่งตัว นะครับเลขเจ็ดตัวจะมีอยู่ สาม สามเลข เลขหกเลขศูนย์เลขเจ็ด เลขเจ็ดเลขศูนย์เลขหก ไม่ซ้ำกัน ไม่มีหลายหลายเลขไม่มีหลายตัว นะครับใครมีแบบนี้นะครับ อย่าให้พลาดอย่าให้หลุดมือไป นะครับ แบงค์ร้อยนี่ก็เหมือนกัน แบงค์ร้อยนี่ก็เป็นแบงค์เลขกระจก เลขแบบนี้ ถ้า เอฟ ซี พบเจอ ก็อย่าให้หลุดมือไปเก็บ ไม่หนักหนาเท่าไหร่ นะครับ อนาคต ต่อไป มีราคา ซื้อขายแน่นอน นะครับราคา ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทถึงสองร้อยบาท ครับเลขนี้ ก็จะเป็นเลข ห้ากับเลขแปด ไม่ว่าจะอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลัง อยู่ตรงกลาง ก็จะมีแต่เลขห้ากับเลขแปด นะครับ ก็มาดูเลข อาราบิก ห้าแปดห้า ห้าแปดห้า นะครับ สามตัวบนก็ห้าแปดห้าสามตัวล่างก็ห้าแปดห้าสามตัวกลางก็ห้าแปดห้า ครับนี่ก็คือข้อมูลเลข แบงค์ ที่มีความแปลก ผิดปกติมีราคา พบเจอแบบนี้แนะนำ เอฟ ซี ให้เก็บ นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็แนะนำให้เก็บ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ แต่ไม่ได้รับซื้อ ทางช่องของเราก็ทำ คลิปแนะนำแล้วก็ ทำคลิปเกี่ยวกับ การขาย แบงค์ที่ เอฟ ซี ได้เห็นอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่เอามาอวดมาอ้าง นะครับ แต่เราทำคลิปแบงค์ เราก็เอาแบงค์มาเป็นสโลแกน ในการทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกัน สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ